แม่ค้าจ๊ะ เอ่อ ปลาขายไงจ๊ะ
โลละร้อยจ้ะ
โอ้แพงจังเลยจ้ะ ลดได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่แพงหรอกค่ะอย่าต่อราคาเลยนะคะเดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคาจ้ะมันก็เลยแพง
เอ่อ งั้นก็ได้ค่ะ เอาตัวหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ โลครึ่งจ้ะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ นี่ค่ะ รอเงินทอนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเงินทอน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขายแบบนี้ก็มีแต่รวยรวยรวยสิจ๊ะ
เฮ้ย ก้อนอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันก้อนหินนี่หว่า โห แบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยอ่ะ
นี่มันอะไรกันอะ
ฉันต้องถามเธอมากกว่า เธอเอาก้อนหินมายัดใส่พุงปลาแบบเนี้ยมันโกงกันชัดๆเลยนะ
นี่ ตอนซื้อไปจากร้านเนี่ยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย กลับไปบ้านเนี่ยแล้วเอาก้อนหินยัดใส่พุงปลาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
หน่อย พูดแบบเนี้ยหาว่าฉันตอแหลเหรอ
มันไม่จริงแล้วไงฮะ
นางแม่ค้าขี้โกหก
แกสิโกหก
เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็นางนี่อะสิมันมาหาเรื่องฉัน
ใครหาเรื่องใครกันแน่ เฮียมาก็ดีละ ดูนี่สิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีก้อนหินอยู่ในพุงปลาแบบเนี้ย มันโกงกันชัดๆเลยนะ
เป็นไปไม่ได้ครับ ผมเป็นคนแล่ปลาเองทุกตัวกับมือเลยอะ ไม่มีก้อนหินแน่นอนครับ
ฉันเชื่อเฮียนะ แต่ว่าฉันไม่เชื่อเมียเฮีย
นี่ พูดจาดีๆนะไม่อย่างนั้นเนี่ยแกจะโดนข้อหาหมิ่นประมาท
ฉันไม่กลัว เพราะว่าฉันพูดความจริง
พี่มดพี่มดอย่าไปเชื่อมันนะ แหมฉันขายของมาตั้งนานเนี่ยฉันเคยมีปัญหาไหมอ่ะฉันก็ไม่เคยมีปัญหาแต่มีนางเนี่ยแหละมันมาหาเรื่องฉันน่ะ
เออ คุณบิวครับ เอ่อถ้าคุณไม่เชื่อใจร้านผมเนี่ย คุณไม่ต้องมาซื้อร้านผมอีกก็ได้นะครับ
เสียแรงนะที่ฉันเป็นลูกค้าร้านพี่มาตั้งหลายปีสงสัยเนี่ยฉันต้องไปซื้อร้านอื่น
ไปเลยไป
ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจเลย เราไม่ได้ทำผิดอะ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเขารู้ความจริงอะเขาก็คงกลับมาเป็นลูกค้าเราเองอะ
จ้ะพี่
เดี๋ยวไงพี่ไปแล่ปลาหลังร้านก่อนนะ ดูหน้าร้านด้วยนะ
ได้จ้ะ ขายของแบบพี่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะรวยล่ะนี่ต้องขายแบบฉันนี่ได้กำไรวันหนึ่งอะเป็นพันๆเลย โง่จริงๆเลยเอาปลามาคืนฉันด้วย
เออแม่ค้าครับปลานี่ขายยังไงเหรอครับ
โลละร้อยจ้ะ
งั้นผมเอาหนึ่งตัวครับชั่งให้ผมด้วยครับ
ได้จ้ะ สองโลพอดีนะจ๊ะ
ครับ
สองร้อยบาทนะจ๊ะ
ครับผม
สองร้อยบาทจ้ะ
เฮ้ยกว่าจะหาเจอนี่ครับ
ขอบใจจ้า ยัดหินต่อดีกว่า
แอน ทำอะไรอ่ะ นี่บอกนะว่าแอนทำอย่างที่คุณบิวพูดจริงๆอ่ะ
ปะเปล่านะพี่ไม่ได้ทำอะไร
โกหก
ทำไม ถ้าฉันทำจริงๆแล้วมันจะทำไมพี่ขายแบบพี่เนี่ยเมื่อไหร่จะรวยฮะบ้านก็เก่ารถก็เก่า สู้ขายแบบฉันไม่ได้กำไรวันวันหนึ่งเนี่ยได้เกือบหมื่นโถเอ้ยขายแบบพี่อ่ะพอดีอ่ะจนตายพอดีแล้วพี่จะไปเห็นใจไอ้พวกลูกค้านั่นทำไม
แอน แต่แอนทำแบบนี้เราจะอยู่ไม่ได้นะ ลูกค้าเขาไม่ได้โง่ ถ้าเขารู้ใครจะกลับไปเป็นลูกค้าเรา เอาเงินไหมพี่
ไม่ให้เงินฉันฉันไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
พี่บอกให้มาไง
เฮ้ยไม่ให้ฉันไม่ให้โอ๊ยพี่มด พี่มดเอาเงินของฉันคืนมา
ได้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย บอกมาว่าขายใครบ้าง ไม่บอกใช่ไหม ถ้าไม่บอกอ่ะพี่จะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญให้หมดเลย
ไม่ได้นะ เอามาเอาคืนมาบอกให้เอาคืนมาเอามาพี่มดเอาเงินฉันคืนมาไม่เอาเงินมา
แอน
เฮ้ยเฮียอย่าทะเลาะกัน โอ๊ย
เอามาฉันบอกให้เอาเงินฉันมา
โอ๊ยโอ๊ยเฮียเฮียเฮียอย่าทะเลาะกันโอ๊ย
เอามา
เฮียหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยเฮียนั่นมีดนั่นน่ะโอ๊ยเฮียหยุดเดี๋ยวนี้โอ๊ยระวังหน่อยสิ
แอน แอน
โอ๊ยหยุดโอ๊ย โอ๊ย เฮียจ๋าเอาปลาตัวหนึ่งจ้ะเอาตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
เมียเฮียเหรอคะ
เขาได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้แล้วล่ะครับ
อืมแล้วหมอว่าไงบ้างคะ
ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแผลมันใหญ่และลึกมากอะ ทำศัลยกรรมคงไม่เหมือนเดิม
เจ๊ ฉัน อโหสิกรรมให้เจ๊นะ แล้วฉันก็จะเป็นลูกค้าร้านเฮียตลอดไปด้วย
ขอบคุณครับคุณบิว คนเราเนี่ย บางทีกว่าจะสำนึกได้เนี่ยมันก็สายเกินไป
โอ้โอ้ย
อีป้า อืมอืม อีบ้าขอทานไปไกลๆเลยนะฉันจะมาขอทานที่เนี่ยไปขอที่อื่นบ้านนี้ไม่ต้อนรับ
โอ้ย อะไรเนี่ยพูดกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย
แล้วใครใช้ให้ป้ามานั่งขอทานหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ล่ะ
ป้าไม่ได้มาขอทานป้าแค่มาดูบ้านเฉยๆ
มาดูเพื่อ อย่าบอกนะว่าถ้าคนไม่อยู่เนี่ยจะแอบมาขโมยของใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหนูเข้าใจป้าผิด
ฉันเนี่ยนะเข้าใจไม่ผิดหรอกดูก็รู้ถ้าไม่มาขอทานเนี่ยก็มาขโมยของแง่ๆเลย
ป้าเป็นขอทานก็จริงแต่วันนี้ป้าไม่ได้มาขอทานแล้วก็ไม่ได้มาขโมยของด้วยทำไมหนูต้องกล่าวหาป้าแบบนี้ด้วยล่ะ
ฉันเนี่ยนะกล่าวหาถ้าไม่มีคนอยู่บ้านเนี่ยป้าต้องแอบเข้าไปขโมยของจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าแค่แวะมาดูบ้านแล้วป้าก็จะไปทำธุระต่อก็แค่นั้นเอง
<laughs> ขอทานอย่างป้าเนี่ยนะแวะมาดูบ้านแล้วก็มีธุระโอ้ยไปที่อื่นเลยไป ไปไกลๆเลย หงุดหงิด
โอ้ย
ป้าเข้าไม่ได้นะ
ทำไมป้าจะเข้าไม่ได้
ที่นี่เขาไม่ให้ขอทานเข้า
ป้าไม่ได้เข้ามาขอทานป้าจะเอาเงินมาฝาก
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ป้าขอทานคนนี้สิครับ บอกจะมาฝากเงิน มีถึงร้อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง เชิญทางนี้ครับป้า ระวังนะครับป้า ป้าครับ ถ้าป้าจะมาฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
ป้ารู้
อาร์ต แกจะรับขอทานเข้ามาทำไมเนี่ย เสียเวลาเปล่า
ธนาคารเราไม่มีนโยบายเลิกปฏิบัติกับลูกค้าไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่อ่ะ แต่ขอทานจะมาฝากเงินเนี่ยนะ แกไม่คิดเหรอ ว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลอะ
ระวังคำพูดหน่อยจีน่า ป้าแกก็เหมือนลูกค้าคนอื่นแหละ
โทษนะ แต่สำหรับฉัน ฉันรับเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี ที่ฝากเงินสิบล้านขึ้นไปเท่านั้นจ้ะ ลูกค้ากิ๊กก๊อกอะ ฉันไม่รับ
ป้าครับ อย่าไปสนใจเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอแจ้งก่อนว่าที่เนี่ย ฝากเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับ ทางธนาคารเนี่ยจะออกสมุดบัญชีให้ฟรี แต่ว่าถ้าป้าอยากได้บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย ป้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ
ป้าไม่ได้ฝากบัญชีตัวเองหรอก ป้าจะฝากบัญชีคนอื่นน่ะ ป้าจะซื้อบ้าน
อะไรนะ นี่ป้าจะซื้อบ้านเหรอ นี่ป้าเพ้ออยู่ปะเนี่ย
จีน่า
อาร์ตนี่แกเชื่อจริงๆเหรอว่าป้าก็จะมีเงินซื้อบ้านอะ บ้านหลังหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะ อย่างป้า ถ้าซื้อศาลพระภูมิก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ
หยุดนะจีน่า ป้าครับ อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลยนะครับ เออว่าแต่ ป้าจะเอาเงินมาฝากเท่าไหร่ครับ
สามสิบล้าน
ป้ามีเงินขนาดนี้ได้ยังไงอะเป็นไปไม่ได้
ก็เงินขอทานทั้งชีวิตนี่แหละ ทีเนี้ยป้าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ได้หรือยัง
ได้สิคะคุณป้า
ถ้างั้นป้าขอใช้สิทธิ์ลูกค้า วี ไอ พี ขอคุยกับผู้จัดการหน่อย ให้ลงโทษพนักงานปากเสียที่ดูถูกคนอื่น
ได้เลยครับป้า เดี๋ยวผมไปตามผู้จัดการให้ตอนนี้เลย
เออแอนมานี่สิ
คะ คะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานที่บ้านของฉันแล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
สิ้นเดือนนี้ฉันต้องย้ายออกแล้วนะสิ
หมายความว่าไงคะย้ายออก
ฉันเพิ่งขายบ้านได้นะ ฉันเลยคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เออแต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะแต่ฉันจะจ่ายเงินค่าชดเชยเลิกจ้างให้
เดี๋ยวนะคะ เลิกจ้างฉันแบบนี้ฉันก็แย่สิคะแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทันน่ะ
ก็ฉันบอกอยู่นี่ไงว่าจะจ่ายค่าชดเชยให้
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่าเธอไปหางานใหม่ก็แล้วกันนะ หรือไม่ก็เธอจะรอเจ้าของบ้านคนใหม่เขาเปิดรับสมัครแม่บ้านดูก็ได้นะ
พูดยังกับงานเนี่ยมันหากันง่ายๆอย่างนั้นแหละ เฮ้ย ลมเสียเว้ย จะไปหางานที่ไหนวะเนี่ย
ค่อยๆนะครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่ช่วยป้า
ยินดีครับป้า มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ป้าเกือบเข้าธนาคารไม่ได้ละถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มอ่ะ คนอื่นเขาเห็นป้าเป็นขอทานอ่ะเขาก็ไม่ต้อนรับ
ครับป้า ผมไม่ใช่คนที่จะตัดสินใครจากภายนอกครับ ยิ่งกับลูกค้าแล้วด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ควรเลือกปฏิบัติเลย
อ่ะ ป้าให้
โห ป้า นี่มันเป็นหมื่นเลยนะครับ ป้าให้ที่ผมเยอะขนาดนี้ ผมรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับ
เอาไปเถอะป้าอยากให้น่ะคนดีๆอย่างพ่อหนุ่มน่ะหายากสมัยเนี้ยคนเราอ่ะชอบตัดสินคนแต่ภายนอกจะมีสักกี่คนที่ปฏิบัติต่อคนอื่นเท่าเทียมอย่างพ่อหนุ่มทำอ่ะ
ขอบคุณนะครับป้า
ป้าไปละ
เฮ้ย ทำไมงานเดี๋ยวนี้มันหายากจังเลยวะเนี่ยหาเป็นอาทิตย์แล้วยังหาไม่ได้เลยเพราะอีเจ้าของบ้านคนเก่าแท้ๆเลยจะมาขายบ้านอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้เลยทำให้ฉันลำบากไปด้วยเลย เฮ้ย รับสมัครแม่บ้านเงินเดือนหมื่นสอง หูยให้เยอะกว่าที่เก่าอีกอะ เฮ้ย นี่มันบ้านที่เราเคยทำงานนี่ หรือว่าเจ้าของบ้านคนใหม่เขาจะ เฮ้ย รีบไปสมัครดีกว่าเรา สวัสดีค่ะฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมบ้านเงียบจังหรือว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่ ไปไหน นี่ป้า มาวุ่นวายอะไรแถวนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่ายังไม่เลิกคิดที่จะมาขโมยของบ้านเขาอะ
นี่หนูคนที่สาดน้ำไล่ป้านี่
อีป้า อืม อีบ้าขอทาน ไปไกลๆเลยนะ ฉันจะมาขอทานที่เนี่ย ไปขอที่อื่นบ้านนี้ไม่ต้อนรับ ใช่ ฉันเอง แล้วป้ามาวุ่นวายอะไรแถวนี้ ฮะ นี่ยังไม่เลิกคิดจะมาขโมยของบ้านเขาอีกเหรอ
นี่หนู เจอป้าน่ะจะต้องพูดแบบนี้ด้วย
ก็พูดตามที่เห็นน่ะ
แล้วนี่หนูมาทำอะไรแถวนี้
ฉันจะมาทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ไม่ใช่เรื่องของป้า
งั้นก็ถอยไปหน่อยดิ
โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ป้า นี่ต่อหน้าต่อตาฉันเลยนะ จะงัดบ้านคนอื่นเขาเหรอ
ป้าไม่ได้งัดป้าจะเข้าไปในบ้าน
ไม่ได้ ป้าถอยออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะแจ้งตำรวจ
หนูมีสิทธิ์อะไรจะมาแจ้งตำรวจจับป้า
มีสิทธิ์ที่ฉันเป็นแม่บ้านคนเก่าที่นี่ไง แล้ววันนี้ฉันก็จะมาสมัครเป็นแม่บ้านคนใหม่ กับเจ้าของบ้านที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันก็มีสิทธิ์ไม่ให้ป้าเข้า
หนูกลับไปเถอะเจ้าของบ้านน่ะเขาไม่รับคนอย่างหนูหรอก
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ป้ามาสมัครเป็นแม่บ้านตัดหน้าฉันอะ
ป้าไม่ได้เป็นแม่บ้านป้านี่แหละเจ้าของบ้านคนใหม่
หืม เจ้าของบ้านคนใหม่ ขอทานอย่างป้าเนี่ยนะ จะมาซื้อบ้านหลังนี้ ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ตามใจ ป้าไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตป้าให้คนชอบดูถูกคนอื่นอย่างหนูฟังหรอก
เดี๋ยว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 ป้า นี่ป้าพูดจริงเหรอ ขอทานอย่างป้า เอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านหลังนี้อ่ะ ขนาดฉันไม่ใช่ขอทานอ่ะ ยังไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เลย
ถึงป้าจะเป็นขอทานน่ะถ้ารู้จักหารู้จักเก็บรู้จักออมอ่ะ มันก็รวยได้ทั้งนั้นแหละถามเสร็จแล้วยังป้าจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวจ้ะป้า แล้วแล้วเรื่องแม่บ้านล่ะจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
ทั้งการกระทำทั้งคำพูดมันบ่งบอกถึงทัศนคติว่าหนูเป็นคนยังไง ป้าไม่อยากรับคนที่ความคิดแย่ๆไปหางานใหม่ที่อื่นทำเถอะปะ
ป้าจ๊ะ ป้าจ๊ะ หนูขอโทษนะจ๊ะป้า ป้าให้อภัยหนูสักครั้งนะนะนะ
สายไปแล้วแหละ ทำไมป้าต้องรับคนที่นิสัยแย่ๆอย่างหนูด้วยล่ะ ป้าจะเข้าบ้านแล้ว
ป้า ป้า เดี๋ยวก่อนสิป้า ป้า เดี๋ยวสิป้า ป้า ป้า โอ๊ย โถ่เว้ย โอ๊ย โอ๊ย ป้า